ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานเสริมนะครับที่ต้องเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวให้กับครอบครัวของเรานะครับ ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องทำงานด้วยตัวเราเองใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่สามารถให้คนอื่นทำงานแทนได้เลยนะครับสมมุติว่าวันนี้เราทำงานวันละห้าร้อยบาทนะครับหรือ มีรายได้วันละห้าร้อยบาทเนี่ยนะครับ วันใดวันหนึ่งเราไม่สามารถทำงานได้ ห้าร้อยบาทนี้หายไปเลยนะครับเป็นศูนย์บาททันที นั่นหมายความว่า วันนี้นะครับเพื่อความไม่ประมาทถ้ามันมีช่องทางมีกิจการที่เราจะสามารถรับรายได้นะครับจากการที่เราจะขยายคนเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมวิชาชีพนะครับแล้วมีค่าลิขสิทธิ์ในการขยายคนในการแนะนำคนเหล่านั้นนะครับไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรนะครับ <coughs> เราจะมีรายได้จากเขานะครับคนละหนึ่งบาท อ่าอันนี้คือตัวเลขที่เรามองน้อยที่สุดนะคนละหนึ่งบาทสมมุติว่า เราแนะนำเราสร้างธุรกิจร่วมกันกับเขาหนึ่งร้อยคนนะครับแสดงว่าเราจะมีรายได้วันละหนึ่งร้อยบาท จากคนแต่ละคนที่เขาทำงานของเขาอยู่แล้ว นะครับถ้ามันมีโปรเจกต์แบบนี้คุณคิดว่ามันดีไหมครับ มันดีแน่นอนครับเพราะว่ามันจะเป็นการกระจายความเสี่ยง เพราะว่าในวันไหนก็ตามที่คนหนึ่งร้อยคนอาจจะไม่สามารถทำงานได้สักห้าคนก็ยังมีคนอีกเก้าสิบห้าคน ที่จะทำงานแล้วก็เราก็ยังมีรายได้เป็นค่าลิขสิทธิ์ไหลเข้าบัญชีของเรา วันละเก้าสิบห้าบาท เห็นไหมครับอันนี้คือเป็นการกระจายความเสี่ยงดีกว่าแน่นอน <coughs> ที่วันนี้เราทำงานโดยเราเพียงคนเดียวเลยนะครับรายได้หนึ่งร้อยบาทเราหยุดทำงานกลายเป็นศูนย์ทันทีครับ อ่ะอันนี้เป็นข้อคิดนะครับให้พี่น้องทุกคนเนี่ยไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแล้วถ้ามีโอกาสมีผู้แนะนำโอกาสดีๆนะครับเขามีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถนะครับอ่าเราก็ฟังสักนิดนึงวิเคราะห์พิจารณานะครับแล้วก็ ลงมือทำให้เร็วที่สุดร่วมกันกับเขานะครับเรามีที่ปรึกษานะครับงานทุกงานอาชีพทุกอาชีพครับทุกคนต้องเดินด้วยลำแข้งอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เราจะไม่เดินโดยลำพังนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับดูแลครอบครัวดูแลร่างกายอนามัยของเราให้ดีนะครับเพื่อที่จะใช้สังขารนี้ ทำงานนะครับเพื่อคนที่เรารักต่อไปนะครับขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับสวัสดีครับ